นะคะเราได้รับเกียรติจากนายณัฐวุฒิ วงศ์แสนรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมได้ให้เกียรติอ่านสารของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีและสารจากเลขาธิการสหประชาชาติฉบับภาษาไทยขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการ นำอ่านสารขอเรียนเชิญค่ะ
ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งสันติภาพ ให้ความสำคัญและยอมรับความหลากหลายในสังคมทุกมิติ โดยรัฐบาลมีเจตนารมณ์ในการสร้างความปรองดองความสามัคคีสมานฉันท์ของคนในชาติ ภายใต้การปฏิบัติที่เท่าเทียมกัน ให้ความสำคัญกับการลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมเน้นการสร้างสันติภาพเคารพศักดิ์ศรีและคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ส่งเสริมให้คนในประเทศมีความรักความสามัคคีและเสริมสร้างความเข้าใจอันดีร่วมกันของประชาชนในชาติ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาและหลีกเลี่ยงความรุนแรงทุกรูปแบบ อันเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะก่อให้เกิดสันติสุขของประเทศ ด้วยแนวทางสันติวิธีอำนวยความยุติธรรมอย่างทั่วถึงตลอดจนสร้างโอกาสและความเสมอภาคในด้านสิทธิและ ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เพื่อทำให้สันติภาพและสันติสุขเกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างยั่งยืน ประเทศไทยยืนหยัดในเจตนารมณ์ร่วมกับองค์กรสหประชาชาติเพื่อให้วันสันติภาพสากล ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปี เป็นวาระสำคัญในการรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนทั่วโลกตระหนักถึงการงดใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบเคารพในศักดิ์ศรีและคุณค่าความเป็นมนุษย์และให้ความสำคัญกับสันติภาพอันจะนำมาซึ่งความสงบสุขของสังคม โดยรัฐบาลไทยยึดหลักความเท่าเทียมสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลที่รับ การรับรองหรือคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นสิทธิทางกฎหมาย ทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติที่ปรากฏอยู่ในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญของประเทศต่างๆรวมทั้งในสนธิสัญญาระหว่างประเทศเพื่อปกป้องคุ้มครองและสิทธิความเป็นมนุษย์ของพลเมืองทุกคนในประเทศ เนื่องในโอกาสวันสันติภาพสากลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคารพทั้งหลายอีกทั้งพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้บุคคลและองค์กรที่เกี่ยวข้องประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อร่วมกันเป็นพลังในการสร้างสังคมสันติสุขและสันติภาพให้เกิดกับสังคมไทยและสังคมโลกสืบไป สารจากเลขาธิการสหประชาชาติเนื่องในวันสันติภาพสากล ปี สองพันยี่สิบสอง สันติภาพคือความใฝ่ฝันอันสูงสุดและเป็นการแสวงหาที่จำเป็นและเป็นแนวทางในการปฏิบัติ แนวทางเดียวที่สามารถนำพาไปสู่โลกที่ดีขึ้น และมียุติธรรมมากขึ้นสำหรับทุกคนแต่ในหลายๆแห่งในหลายๆบริบท เรากำลังล้มเหลวในสาเหตุของความไม่สงบสันติสุขประเด็นหลักของวันสันติภาพสากลในปีนี้คือหยุดการเหยียดเชื้อชาติสร้างสันติสุขเพื่อเตือนถึงเราเรื่องการเหยียดสีผิวเป็นสาเหตุทำร้ายจิตใจของผู้คนได้ และทำลายความสงบสันติสุขที่เราทุกคนแสวงหา การเหยียดเชื้อชาติทำให้ผู้คนสูญเสียสิทธิและศักดิ์ศรีของพวกเขา ซึ่งเป็นตัวจุดชนวนเหตุแห่งความไม่เท่าเทียมกัน และการขาดความไว้วางใจ และทำให้ผู้คนเกิดการแตกแยกในเวลาที่เราควรจะมารวมตัวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นวันครอบครัวมนุษย์เดียวกันเพื่อฟื้นฟูโลกที่แตกร้าวของเราแทนที่ผู้คนจะหันหน้ามาต่อสู้กันเองเราควรพยายามเอาชนะศัตรูที่แท้จริงของเราการเหยียดเชื้อชาติความยากจนความไม่เท่าเทียมกันความขัดแย้ง ภูมิอากาศและการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ของโควิด สิบเก้า เราควรรู้คุณค่าที่สนับสนุนการเหยียดเชื้อชาติและสนับสนุนกระบวนการเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนทุกหนแห่ง เราควรกลบ เสียงที่ว่าร้ายของวาจาที่สร้างความเกลียดชังด้วยการเรียกร้องความจริงความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกันอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในวันสำคัญที่เป็นช่วงเวลาแห่งการสังเกตการณ์ความไม่รุนแรงและการหยุดยิง เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อจากนี้ เราขอเรียกร้องให้ทุกคนกระทำมากกว่าการวางอาวุธ เราเรียกร้องให้พวกเขายืนยันถึงสายใยแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่เรามีร่วมกันในฐานะมนุษย์อีกครั้ง และลงมือทำภารกิจเพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้นและสงบสุขมากขึ้น อันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติ
The Secretary General message on the International Day of Peace twenty twenty-two. Peace is a noble and necessary pursuit and only practical pathway to a better, fairer world for all people. Yes, in too many places, in too many contexts, we are failing the cause of peace. The theme of this year International Day of Peace, End Racism, Build Peace, remind us of too many ways Person, people's heart and mind and erode to peace we all seek. Racism robs people of their right and dignity and inflame inequality in mistrust, and it puts people apart at a time when we should be coming together as one human family to repair our fragile world. Instead of fighting each other, we should be working to defeat our true enemies: racism, poverty, inequality, conflict, the climate crisis, and the COVID nineteen pandemic. We should build a structure that sustains racism and lift up human rights movement everywhere. And we should draw out the vision voice of hate speech with a united, sustained cry for truth, understanding, and mutual respect. On this important day, a time to observe seventy-four hours of non-violence and ceasefire, we renew our call for all people to do more than lay down their response. We call on them to reaffirm the bond of solidarity we share as human beings and get back to the business of building a better, more peaceful world. Antonio Guterres, Secretary General of United Nations, September twenty-fourth, two thousand twenty-two. Thank you.
ค่ะและสารที่ท่านรองโชคชัยเศรษฐอาจนะคะได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้คะเป็นสารจากเลขาธิการสหประชาชาติในฉบับภาษาอังกฤษค่ะค่ะทุกท่านคะการสร้างสันติภาพบนโลกนะคะถ้าหากเรายังใช้ความรุนแรงซึ่งกันและกันอยู่นะคะโลกใบนี้ก็จะไม่น่าอยู่ให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงการงดใช้ความรุนแรงการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทั้งต่อมนุษย์เองสัตว์เองหรือรวมทั้งสิ่งแวดล้อมนะคะค่ะและกิจกรรมต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมตั้งจิตอธิษฐานเป็นเวลาหนึ่งนาทีเพื่อรำลึกและส่งแรงอธิษฐานเพื่อให้เกิดสันติภาพเกิดขึ้นกับครอบครัวสังคมประเทศชาติและโลกขอให้ทุกท่านยืนสงบนิ่งด้วยความตั้งใจเชิญค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะค่ะกิจกรรมของเรานะคะก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการทั้งสองท่านขอขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการมนัสทวีจันทร์นะคะขอขอบพระคุณนะคะคณะผู้บริหารทุกท่านที่ทุกท่านนะคะได้ให้ความสำคัญของโครงการการอ่านสานสันติภาพเพื่อความสันติภาพที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราค่ะ